SUZUKI ERTIGA SUPER FLASH DEAL รถยนต์ 7 ที่นั่งที่ตอบโจทย์ทุกความคุ้มค่า เป็นเจ้าของในราคาพิเศษ เริ่มต้นเพียง 555,000 บาท จากราคาเดิม 783,000 บาท รับข้อเสนอสุดคุ้มได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2568 หรือจนกว่าสินค้าจะหมด ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th หรือสอบถามที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศ
ศึกพรีเมียร์ลีก ประจำสุดสัปดาห์นี้นะครับ คู่ใหญ่บิ๊กแมตช์คู่เอกเนี่ย ไปอยู่ในค่ำคืนวันอาทิตย์คืนพรุ่งนี้ เป็นเกมระหว่างอาร์เซนอลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เพราะฉะนั้นวันเสาร์ คือค่ำคืนวันนี้ ก็เลยไม่มีคู่บิ๊กแมตช์นะครับ ไม่มีคู่เอกแต่ จ่าฝูงครับ หงส์แดงผู้หังการ จะลงเล่นนะครับ แล้วก็ลงเล่นก่อนอาร์เซนอลแมนซิตี้ เชลซี นะนอตติงแฮมฟอเรสต์เป็นโอกาสที่ลิเวอร์พูลเนี่ยจะ แข่งก่อนบ้าง วันนี้จะยกพลไปเยือนทีมที่กำลังมาแรงมากอย่างบอร์นมัธครับ พูดถึงบอร์นมัธเจ้าของสมญา เดอะเชอรี่เนี่ยนะครับ เป็นทีมที่ตอนนี้ต้องบอกว่ามาแรงที่สุด ของพรีเมียร์ลีก ไม่แพ้ใครมา 11 เกมติดต่อกัน แถมใน 11 เกมที่ไม่แพ้เนี่ยเป็นชัยชนะถึง 7 นัด นะครับ แล้วก็ไอ้ชัยชนะ 7 นัดเนี่ย แม่งชนะทีมใหญ่ๆหมดเลย คือตอนช่วงต้นเนี่ยเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับเท้าความก่อน บอร์นมัธเปิดฤดูกาลนี้แบบกระท่อนกระแท่นนะครับ 5 นัดแรกเนี่ย ชนะได้แค่เกมเดียวเท่านั้น แล้วก็1 ใน 5 นัดนะครับ บอร์นมัธแพ้ ลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ แพ้ด้วยสกอร์ 3-0 แต่หลังจากนั้นอันโดนี อิไรโอราครับ เริ่มจับทางลูกทีมตัวเองถูกนะครับ ฟอร์มการเล่นก็เข้าที่เข้าทางเข้าเบรกมาเรื่อยๆ เอาชนะได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอลแมนซิตี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแอสตันวิลล่าท็อตแนมฮอสเปอร์ชนะหมดเลย เชลซีเสมอนะฮะ แล้วก็ 2 เกมล่าสุด บุกไปขยี้นิวคาสเซิลถึงเซนต์เจมส์พาร์ค นะก่อนที่จะเปิดบ้านถล่ม นอตติงแฮมฟอเรสต์ 5-0 นี่ต้องยกนิ้วนะฮะต้องชูมือ 5 นิ้วมาประกอบการพูดด้วยเพื่อให้เห็นภาพและได้อารมณ์กับความรู้สึกมากยิ่งขึ้น 2 เกมล่าสุด บุกถล่ม นิวคาสเซิล 4-1 นะครับบุกถล่ม เอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ 5-0 คิดเอา แม่งยิง 9 ประตู นักเตะที่ ฟอร์มการเล่นกระฉูดมากนะ นาทีนี้ก็คือ จัสตินไคลเวิร์ดนะครับเล่นเป็นหน้าต่ำตอนเนี้ย แนวรุกของ บอร์นมัธ จัดจ้านปราดเปรียวมากออตตาล่าเกมที่แล้วก็ยิงกระจาย นะครับเซเมนโยก็สม่ำเสมอ เอวานนิลสันนะฮะกองหน้าก็ หวังพึ่งได้ แล้วก็ที่สำคัญคือจัสตินไคลเวิร์ดกำลัง เข้าฝัก ฟอร์มร้อนแรงมาก แล้วจังหวะดี มาเจอกับพวกพี่ๆเนี่ย พอดีเลย บอร์นมัธไม่แพ้มา11นัดแต่ขอโทษนะฮะ ลิเวอร์พูล นับตั้งแต่พลาดท่าให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์คาบ้านตัวเอง ในช่วงต้นฤดูกาลแล้ว ก็รันยาวครับไม่แพ้ใครเหมือนกันบอร์นมัธไม่แพ้11นัดพวกพี่ๆบอกว่าเฮ้ยจักรจี้ว่ะ เพราะว่าลิเวอร์พูลนะฮะ ไม่แพ้มา18เกมติดต่อกัน18เกมติดต่อกันที่ลิเวอร์พูลไม่แพ้ สถานการณ์ล่าสุดนะครับ นั่งไขว่ห้างอยู่บนภู นะครับดู แม้จะใช้คำว่าดูหมูกัดกันเดี๋ยวก็จะดูเป็นการบูลลี่ไปนิดนึงเป็นการด้อยค่าอ่ะก็ไม่เป็นไรนะฮะก็นั่งอยู่บนภู กระดิกนิ้วตีนไขว่ห้างแบบสบาย วันนี้ถ้าบุก ไปยัดเยียดความปราชัยให้กับบอร์นมัธได้ จะทำแต้มทิ้งห่างทีมตามตอนนี้ ทีมตามอันดับ2คืออาร์เซนอลตามอยู่6แต้ม ถ้าลิเวอร์พูลชนะ จะทิ้งอาร์เซนอล เป็น9แต้ม พร้อมกับบรรจงถีบความกดดันไปให้พลพรรคเสียนาฏปืนใหญ่ในวันพรุ่งนี้ ที่จะเจอกับแมนซิตี้คือถ้าลิเวอร์พูลเนี่ย ชนะได้ทิ้งเป็น9ก่อนนะครับ พรุ่งนี้อาร์เซนอลกดดันเหี้ยๆคือมันไม่มีทางเลือกอื่นใด นอกจากเอาชนะแมนซิตี้ให้ได้เพียงสถานเดียว นะครับแต่ตอนนี้ก็เห็นกันอยู่ว่าแมนซิตี้เขาเริ่มที่จะกลับมาแล้ว นะเริ่มจะกลับมาแล้วเริ่มกลับมาฟอร์ม สม่ำเสมอมากขึ้น นะ เพราะฉะนั้น มันสำคัญตรงนี้นะครับคือถ้าวันนี้ลิเวอร์พูล บุกเอาชนะบอร์นมัธได้ <laughs> หวานเจี๊ยบอะตำแหน่งแชมป์ไม่น่าจะหนีไปไหนนะครับโอเคเข้าใจแหละว่ายังไม่มั่นใจยังมีความกังวลกันอยู่ยังอยากจะวัดกันนัดต่อนัดนะครับแต่ถ้าวันนี้ชนะสถานการณ์มันจะยิ่ง เอื้ออำนวยพูดแบบนี้แล้วกันนอกจากจะทิ้งอาร์เซนอลเป็น9แต้ม จะทิ้งอันดับ3อย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับซึ่งวันนี้ฟอเรสต์จะแข่งก่อน ถ้าฟอเรสต์แข่งก่อนก็ไม่รู้แต่ถ้าวันนี้ชนะ นะครับ ก็จะทิ้งฟอเรสต์เป็น12แต้ม นะครับ ในกรณีที่นอตติงแฮมฟอเรสต์ชนะ ในวันนี้นะ และถ้าลิเวอร์พูลชนะก็จะทิ้งนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปอีกเป็น12แต้ม โอ้โหแมนซิตี้ตอนนี้ตามหลังบางคนบอกโอ้ยแมนซิตี้กลับมาแล้ว เกิดอาการหวาดระแวงนะฮะหวาดระแวงแวงแวง คิดมากไปหรือเปล่าหมอหวาดระแวงเฮียนั่นเพลงพี่โป่งไอ้สัตว์นะเกิดอาการหวาดระแวง ไม่ต้องหวาดระแวงครับนะครับ ไม่ต้องคิดมาก แมนซิตี้ดูเหมือนจะดีขึ้นอาการกระเตื้องขึ้นก็จริง แต่ณปัจจุบันตามหลังผู้พี่ๆเนี่ย12แต้ม ถ้าค่ำคืนวันนี้หงแดง บุกไปกำชัย ที่ไวทาลิตี้ ก็จะทิ้งห่างแมนซิตี้เป็น15แต้ม <laughs> วันระแวง <laughs> ไม่ต้องวันระแวงแล้วนะครับสบายสบาย นะสบายสบายเพราะฉะนั้นเกมนี้สำคัญ เราจะเห็นว่าเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาอาร์เนอร์สล็อต ทิ้งเลยนะฮะเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก คือแม้ว่าตัวเองแพ้แล้วมีโอกาสที่จะเสียตำแหน่งจ่าฝูง แต่อาร์เนอร์สล็อตยักไหล่ยักไหล่แบบไม่สะทกสะท้าน ไม่เป็นไรช่างหัวมันเอาแค่ ผ่านเข้ารอบนะครับโดยไม่ต้องไปเพลย์ออฟนะฮะแล้วก็ได้เป็นทีมวาง1ใน2ก็โอเคแล้ว นะครับแม้ว่าจะแพ้ PSV ไอน์โฮเฟนแต่ มันเข้าใจได้คือใช้ตัวสำรอง บวกกับนักเตะ ดาวรุ่ง มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก ที่พวกพี่ๆจะแพ้เมื่อกลางสัปดาห์เขาเรียกว่า ทิ้งเนื้อก้อนเล็ก เพื่อที่จะมาเอาเนื้อก้อนใหญ่ นะฮะเนื้อก้อนที่ใหญ่กว่าในวันนี้ ตัวผู้เล่นนะครับสภาพทีมก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายตัวเจ็บก็เหมือนเดิมก็อย่างโจโกเมสนะครับก็ยังหายเจ็บกลับมาไม่ทันอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีเพิ่มเติมมีเคอร์ติสโจนนะครับที่ไม่น่าจะลงเล่นเกมนี้ได้ เช่นเดียวกับดิโอโกโชต้านะฮะคนนี้ก็เจ็บอ่อนๆแดดลงเล่นนัดนึงแล้วก็เจ็บเล่นนัดนึงแล้วก็เจ็บเดี๋ยวคงต้อง อาจจะต้องให้พักแบบยาวๆไปก่อนนะยังลงตัวจริงไม่ได้เพราะฉะนั้น ผู้เล่นลิเวอร์พูลถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็ดีอย่างใช้ตัวเดิมๆเนี่ย ต่อเนื่องผู้รักษาประตูกับพอหมีนะฮะแผง back four เนี่ยแทบจะไม่เปลี่ยนเลยนะครับทางขวาก็เทรนต์ทางซ้ายก็ร็อบโบ นะครับเฟอร์จิลฟานไดกับโกนาเต้ยืนเป็นเซนเตอร์แบ็กกลาง3ตัวมีแม็กก้าคู่กับ กราฟนะฮะแล้วก็มีโซเบอร์เป็นหน้าต่ำ แนวรุกนะฮะหน่วยล่าสังหารนำโดย พี่โมนะฮะพี่โมนี่ทางขวาทางซ้ายก็ ลุงพลนะฮะ <laughs> กักโปขอไปยอกไอ้สัตว์นะหน้าเป้าก็ใช้ลูโชหรือลุยดีอาร์สเพราะว่าดาวินนูนเยสเมื่อกลางสัปดาห์ก็มีข่าวว่าป่วยอีก ส่วนบอลมัดก็ตัวเดิมๆเช่นกัน นะ แล้วเมื่อกี้กูจะอึ้งทำไม คืออันโดนี ไรโอล่าเนี่ยเขาก็ใช้ผู้เล่นนะครับ ชุดเดิมๆเนี่ย มาตลอด ผลงานก็ดี ที่สำคัญคือเล่นเป็นระบบ มีทีมเวิร์ก มีแบบแผนนะครับบีบ สูง pressing นะครับบทบี้ใส่คู่แข่งเกมรุก ถือว่า มีประสิทธิภาพพอสมควรเลยทีเดียว เฉพาะอย่างยิ่งเกมในบ้านนะครับดีทั้งรุกดีทั้งรับ ปัญหาคือสถิติ head to head ที่เจอกันเองเนี่ย ก็ต้องบอกอีกว่าบอร์นมัธก็เป็นอีกหนึ่งทีมในคอลเลกชันของ พวกพี่ๆนะฮะที่ เจอกันเมื่อไหร่ มักจะ เสร็จ ลิเวอร์พูล นะครับเจอกันเมื่อไหร่เนี่ยเสร็จลิเวอร์พูลเสมอ แถมไม่ใช่โดนธรรมดา มักจะโดน ระเบิดถังขี้ด้วย คือพูดง่ายๆว่า ไม่ใช่แค่แพ้อย่างเดียวแพ้เยอะนะฮะอย่างเมื่อ2ฤดูกาลก่อนเล่นที่แอนฟิลด์เนี่ย ลิเวอร์พูลกดไปไม่มากไม่มายฮะ9ดอกเน้นๆชนะไป9-0หรืออย่างเมื่อตอนต้นฤดูกาลที่แอนฟิลด์เห็นไหมฮะลิเวอร์พูล เอาชนะบอร์นมัธแบบไม่ระบมหัวแม่ตีนเลย3-0นะ สถิติคู่นี้เจอกันนะครับ11เกมล่าสุดในพรีเมียร์ลีก บอร์นมัธชนะลิเวอร์พูลได้แค่ครั้งเดียว นะครับครั้งเดียวก็เกิดขึ้น หลังจากเกมที่ลิเวอร์พูลถล่มแมนยู 7-0 นั่นแหละต้องพูดเบาๆนะครับ นะพอชนะแมนยู 7-0 เพื่อมาแพ้บอร์นมัธ1-0ถ้ายังจำกันได้เกมนั้นโมซาลาห์ สังหารจุดโทษพลาด นั่นคือเกมเดียวนะครับที่บอร์นมัธชนะลิเวอร์พูลได้ในรอบ11นัดล่าสุด บอร์นมัธชนะได้นัดเดียวและถามว่าลิเวอร์พูลชนะบอร์นมัธได้กี่นัดใน11เกมล่าสุดคำตอบคือ10นัด เยอะนะฮะ10นัด ที่ลิเวอร์พูลชนะบอร์นมัธนะครับ10นัดล่าสุดที่ลิเวอร์พูลชนะบอร์นมัธยิงประตูรวมกัน แค่38ประตูเท่านั้นเองค่าเฉลี่ยต่อนัดก็3ประตูกว่าๆ 3.8 ประตูต่อ1เกมเพราะนั้น นะครับ วันนี้ โอเคแหละเล่นที่บ้านบอร์นมัธก็จริงบอร์นมัธเป็นทีมที่เล่นมีระบบมีทีมเวิร์กนะครับ น่ากลัวก็จริงแต่ลิเวอร์พูลชอบนะอย่าลืม นะพวกพี่ๆนี่เขาชอบเลยพวกชวนทะเลาะเขาชอบมากกว่าบอลแบบ ลองนึกดูดิอย่างเกมที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ด กว่าจะเอาชนะได้นี่แม่งหืดขึ้นคอกว่าจะยิงได้นาทีที่9มิดนะครับเพราะว่าคู่แข่งเขา ลงไปตั้งรับลึกปิดพื้นที่แน่นหนา ไม่เปิด นะครับไม่เปิดที่ว่างให้ลิเวอร์พูลเนี่ยใช้ความเร็วความหนักหน่วงของเกมรุก มันก็เลยมีปัญหาแต่บอร์นมัธเนี่ยเขาน่าจะมั่นใจ นะพูดง่ายๆว่า กากัน <laughs> กากันแน่นอนบอร์นมัธ เล่นในบ้านด้วย ฟอร์มหลังดีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีเหตุมีผลที่บอร์นมัธจะแบบอุดประตูไม่สู้ลิเวอร์พูลในบ้านเพราะฉะนั้นพวกเขาจะชวนทะเลาะ จะเปิดหน้าแรกนะฮะเปิดหน้าแรกไม่ใช่แค่เปิดหน้าแรกธรรมดาด้วยเผลอๆอาจจะมีแบบยักคิ้วหลิ่วตาแบบ <laughs> เนี่ยเปิดหน้าแรกแล้วยักคิ้วหลิ่วตา ซึ่งถ้าทำแบบนั้นกับ หงแดง ก็ สามารถบอกได้คำเดียวนะครับว่า <laughs> เฮีย